สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์สรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนมกราคมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายละเอียดดังนี้วันที่ สาม มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมร่วมประชุมคณะกรรมการจัดงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศิลาอาสน์วันที่ ห้า มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศเป็นประธานการประชุมคณะทำงานสนับสนุนการจัดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกามอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมศิลาอาสน์วันที่ เจ็ด มกราคมเวลา เจ็ดนาฬิกาพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดพิธีบวงสรวงและพิธีส่งงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ณลานอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมพิธีเปิดงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักวันที่ แปด มกราคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดเป็นประธานในการประชุมวางแผนและติดตามการขับเคลื่อนงานตามภารกิจประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบสอง มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และนักวิชาการกลุ่มงานร่วมลงพื้นที่รับมอบนโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดของผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ในพื้นที่ เก้า อำเภอวันที่ สิบ มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมภริยาร่วมกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยอุตรดิตถ์เมืองผ้าสิ้นงามสามวัฒนธรรมพร้อมทั้งผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงานและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอร่วมสนับสนุนการจัดงานร่วมเดินแบบผ้าไทยมหากุศลณเวทีกลางสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักวันที่ สิบเอ็ด มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและนักวิชาการกลุ่มงานเข้าร่วมการฝึกสาธิตอาชีพกิจกรรมสนับสนุนประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตภายใต้โครงการการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลตำบลน้ำริดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์วันที่ สิบสอง มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานร่วมกิจกรรมอุตรดิตถ์ปันสุขปันน้ำใจสร้างรอยยิ้มและได้มอบของขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติให้แก่เด็กนักเรียนณวัดกกต้องหมู่ที่ สาม ตำบลฟากท่า วันที่ สิบสี่ มกราคม ณ หอประชุมอำเภอเมืองอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกิจกรรมคิกอล์ฟตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ตามนโยบายรัฐบาล สิบห้า มกราคมนายนพฤทธิ์ สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการดำเนินงานตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการโดยมีพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้กล่าวรายงานและข้าราชการในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมณศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ และวันที่ สิบแปด มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นำข้าราชการในสังกัดร่วมพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะเนื่องในวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบเก้า มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุตรดิตถ์ณศูนย์เรียนรู้เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านหมู่ที่ สาม ตำบลวังดิน อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับจังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม นายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรมประชุมสัญจรคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกิจกรรมวันดินโลกและร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีณแปลงพื้นที่ครัวเรือนแต้นแบบโคกหนองนาแปลงในอิทธิกรกิ่งกันหมู่สองตำบลพญาแมนอำเภอพิชัย และในวันเดียวกันนี้พัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศและนักวิชาการกลุ่มงานลงพื้นที่ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาการชำระเงินยืมโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนณศาลาอเนกประสงค์บ้านห้วยยศตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคก วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนายนพฤทธิ์ สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปีโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมณวัดน้ำแต้มตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขัน จบการนำเสนอสรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชน